สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เจ้านางก็จะมาเก็บภาพดอกไม้สวยๆเนาะ มาฝากพี่ๆน้องๆนะคะ เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้ ว่าจะต้องถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ดูเนาะทุกคน ชมความสวยงามของดอกไม้ทุกคน อันนี้ก็เป็นดอกทองอุไรมิกกี้เมาส์นะคะ ทุกคนสีส้มค่ะ เจ้านางก็เก็บภาพดอกไม้สวยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ทุกคนดูความสวยของเขา ทองอุไรมิกกี้เมาส์ค่ะ สวยมากเลยก็จะเป็นดอกตลอดปีเหมือนกันค่ะ ก็แล้วแต่อยู่กับความดูแลเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เจ้านางก็มีทองอุไรสีเหลืองด้วยนะคะ แต่ต้นสูงเนาะแต่ว่าดอกเขาสวยมากเลยเหมือนกันค่ะ ต้นสูงกว่าทองอุไรมิกกี้เมาส์ดอกเขาจะสวยมากเลยทุกคน ดอกสีเหลือง เหลืองอร่าม เหลืองอร่ามสวยงามมากเช่นกันนะคะ เจ้านางก็ถ่ายภาพสวยๆมาฝากนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีใครชอบเหมือนเจ้านางไหม อันนี้ก็คือชวนชม ชวนชมตอนนี้ก็ดอกเขาก็ร่วงแล้วทุกคน ไม่ค่อยมีดอกแล้ว เขาจะมีกลายเป็นหมากหมดแล้วทุกคน ดูนี่ อันนี้ก็คือหมากของชวนชมนะคะ ลูกของชวนชมเนาะ ดอกเขาก็ร่วงหมดแล้ว ก็เป็นหมากแล้วตอนนี้ ก็สวยเหมือนกันเนาะ เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะเดินไปที่บอนของเรานะคะบอนสีของเราที่เจ้านางปลูกไว้นะคะ ที่เจ้านางเคยลงคลิปไปแล้วเนาะเคยมาไลฟ์สด แล้วตอนนี้เขาก็ออกดอกออกใบไม่ใช่ออกดอกเนาะ ออกใบมีหมากด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือบอนสีอันนี้ตัวนี้กระถางนี้ก็เป็นกล้วยไม้ดินนะคะ ทุกคนเขาจะเป็นดอกสีชมพูเหมือนกัน แต่ตอนหน้านี้ไม่เป็นดอกแล้วนะคะเจ้านางก็จะเก็บภาพนี่ก็คือบอนสีของเจ้านางทุกคน สวยงามมากเลยมีหลากหลายนะคะจำชื่อไม่ได้หรอก <laughs> จำชื่อไม่ได้หรอกเนาะ สวยงามมากเลย อดใจไม่ได้ทุกคนที่จะเก็บภาพสวยๆ ของไม้ดอกไม้ประดับมาฝากนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้วทุกคน เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ก็คือนางไหม นี่ ตัวนี้นางไหมนะทุกคน นี่นางไหมค่ะ อันนี้นางไหมนะคะ อันนี้นะ อะไรล่ะ จำไม่ได้ทุกคน กัดสีสวยมากเลย จำชื่อไม่ได้นี่ กัดสีสวยมากทุกคน เขาเรียกอะไร ดอกบอนอะไรเนาะ กัดสีสวยมาก แต่ตัวนี้ก็คือพระเอกของเรานะคะ พระเอกของเราก็คือพระนครนะคะ พระนครก็กัดสีสวยมากเลยทุกคน พระนครนะคะ ดู พระนครให้ดูก่อน ดูทุกคน นางไหม มีหลากหลายนะทุกคน แต่จำชื่อไม่ได้ <coughs> อันนี้ก็คืออะไรล่ะ นี่ก็สวยแล้วทุกคน สวยแล้วนะคะ สวยแล้ว หลังจากนี้เจ้านางก็จะพาเดินไปดูอีกนะคะ นี่มันเป็นไม้มงคลทุกคน กำลังออกดอกด้วยนี่ กำลังออกดอก เยอะอยู่นะ แต่จำชื่อไม่ได้เนาะ เก็บภาพสวยๆ มาฝากเนาะ หลังจากที่ดูแลเขา เขาก็จะเริ่มมีใบสีเขียว สีขาวสวยงาม ตอนนี้ก็เจ้านางก็จะพาเดินไปดู นี่ดอกชบา ชบาสีส้มของเรานะคะ ก็สวยค่ะทุกคน ก็จะสวยมากเลยเนาะ ชบาสีส้มค่ะ วันนี้ก็มีอยู่สองดอก สามดอกนะคะทุกคน ดอกนี้ยังไม่บาน นี่ อันนี้ก็ยังไม่บาน ตัวนี้ยังไม่บาน ดอกนี้ยังไม่บานทุกคน นี่ก็ยังไม่บานนะคะ อันที่บานแล้วก็มีอยู่สองดอกสวยๆ เลยทุกคน เจ้านางก็อดใจไม่ได้เนาะ ที่จะเก็บภาพสวยๆ มาฝาก และหลังจากนี้ก็มาถึง เดินไปดู นี่ก็มาถึงนี้ทุกคน เดี๋ยวเจ้านางจะให้ดูไฮเดรนเยียนะคะ พาไปดูต้นไฮเดรนเยียของเจ้านางนะคะ ดอกไฮเดรนเยียก็เป็นดอกเยอะมากเลยตอนนี้นะทุกคน ไฮเดรนเยียสวยๆเลย เป็นดอกเกือบทุกกระถางแล้วทุกคน ดูดิ สวยงามมากเลย อันนี้ก็คือไฮเดรนเยียนะคะ ก็มีสีม่วงนะคะทุกคน มีสีม่วงแล้วก็สีชมพูนะคะ นี่สีม่วงค่ะ อ่อนๆเนาะ กำลังออกดอกทุกคน สวยงามมากเลย นี่ก็คือไฮเดรนเยียนะคะ <coughs> เก็บภาพสวยๆของดอกไม้ในสวนมาฝากเพื่อนๆนะคะ สวยมากเลย สวยจริงๆทุกคน ตื่นเช้ามาก็เดินเข้ามาในสวนก็เห็นดอกไม้สวยๆ โอ้ย สดชื่นมากเลยทุกคน เป็นดอกเกือบทุก เป็นดอกทุกกระถางแล้วทุกคน สวยไหมคะ เช้านี้ก็เก็บภาพดอกไม้สวยๆมาฝากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เจ้านางด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ถ่ายภาพสวยๆมาฝากนะคะ ได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุก Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย